ก็คือเราจะมาเลือกสีว่าเราถ้าเราเลือกสีไหนเราต้องซื้อของกินสีนั้นนะทุกคน โดยที่ต้องหลับตานะอะ
อันเนี้ยง่าย
โอ้โห
อุ้ยอันนี้อร่อยของอร่อยเยอะ
ใช่สีแดงอ่ะ
ที่ไปซื้อแถวๆในเมืองเนาะก็มีอยู่ประมาณ2คนที่ซื้อได้นี่
ใช่มีสองคน อันนี้นะสีแดงเห็นป่ะมันดูไม่ค่อยแดงนะ แต่มันแดงเข้มมากๆเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wave n e r l i c y Channel นะคะ วันนี้พวกเราจะมา reaction กันค่ะ เป็นคลิปแรกของช่อง Wave n e r l i c y เลยนะคะ คลิปนี้ก็คือชื่อว่า Vlog 1 วันไปโรงเรียนคุณไข่มาถ่ายคลิปด้วย ก็ จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ เวฟได้ยินไหมนะ
หวัดดีคุณไข่คิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างเอ่ยอ่ะวันนี้เราจะมา react คลิปกันว่าต้นกำเนิดของเว็บเนอริซี่เนี่ยเดี๋ยวเว็บจะมาเล่าให้ท้ายคลิปฟังนะคลิปแรกๆเนี่ยมันเป็นคลิปอะไรนะทุกคนวันนี้เราจะมา react คลิปกับ แล้วไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยนะทุกคนไปกันเลย สวัสดีนะทุกคนเข้าสู่รายการ Web Hello World Wide Channel นะ
จะบอกว่าตอนนั้นน่ะ ช่องยังเป็นชื่อช่อง Wave Hello World Vibe Channel อยู่เลยนะคะ ก็เราก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาแล้วทั้งหมด 3 รอบ ครั้งแรกเป็นHuawei Channel ครั้งที่ 2 เป็น Wave Hello World Vibe ครั้งที่ 3 ก็คือปัจจุบันก็คือเป็น Wave Nerisie ก็คือช่องปัจจุบันณตอนนี้นะ ช่องนี้ ตอนนั้นยันปัจจุบันคุณไข่กับเวฟก็ยังแบบขึ้นรถตู้คันเดียวกันอยู่นะคะ ก็เลยแบบเวฟจะถ่ายบนรถตู้ ช่วงเนี้ย ช่วงที่อยู่บนรถตู้แล้วก็แบบมีสองคนคุยกันอยู่อะคลิปเนี้ยพวกเราโดนลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยไม่สามารถมีเสียงออกมาได้
ทำไมเสียงถึงเสียงเพลงกับเสียงพูดถึงหายไปหนึ่งเลยเสียงเว็บเนี่ยติดลิขสิทธิ์ติดหรือติดเหลืองนะทุกคนก็เสียงที่ประกอบเพลงเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมอะเว็บก็เลยลบเสียงนั้นไปพอลบเสร็จอ้าวมันดูดเสียงพูดไปด้วยนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งที่มันรกหูรกตาก็คือโลโก้ของช่องเมื่อก่อนเนี่ยใช้ Hello World โลโก้ของช่องใหญ่มาก
นี่คือวินิต2นะคะ
เราก็ไปซื้อของรับประทานนะก็อยู่ตรงหน้าวินิตหนึ่งนะเราวันนี้เวฟก็ต้องขอโทษด้วยนะว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่เรียนเลยเพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายแล้วก็ลืมจริงๆนะสาเหตุเป็นคนที่ลืมง่าย
จะบอกว่า <laughs> ตอนนั้นอ่ะ คุณไข่พยายามแบบ ส่งคำถามให้เวฟบ่อยมากเลยว่าแบบอุ๊ยกำลังไปกินอะไรกันนะ ไปทำอะไรกันนะจนเหมือนแบบเราเตรียมสคริปต์กัน แต่จริงๆเราไม่ได้เตรียมเลยนะ เราด้นสดนะตอนนั้น ซึ่งมันเป็นแบบนี้แทบทุกคลิปเลยที่เราแบบด้นสดด้วยกัน นั่นแหละ
ทำเด็กออกนี่ก่อน
เอาละทุกคน เดี๋ยวมานะ ทุกคนได้ยินเมื่อกี้ไหม เอาละค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมานะ คือคุณไข่แบบคุณไข่ตื่นเต้นไงนะมันเป็นแบบประสบการณ์แรก เรียกว่าคลิปนี้คือประสบการณ์แรกที่คุณไข่ทำ YouTube โดยมาเป็นแขกรับเชิญในช่องนะตอนนั้นก็คือเวฟ Hello Worldwide นะ คือตื่นเต้นมากจนแบบพูดแบบเอาละ <laughs> ทุกคน
งั้นสามชิ้น
เราก็ซื้อมาอยู่ที่ซื้อของในเขาจะล้างคาแล้วจังนี่เห็นไหม
อย่าว่าแค่คุณไข่เลยเว็บก็เป็น <laughs> แล้วเรามาอยู่ที่ซื้อของแล้วนะคะ <laughs> ตอนนั้นพวกเรายังแบบใหม่ๆอยู่ไง แล้วก็แบบ มากันสองคนตากล้องก็แบบสลับกันถ่ายอย่างเงี้ย ก็เลยตื่นเต้น เราเขินสิ่งแวดล้อมณตอนนั้นด้วย แล้วก็เขินกล้องกันเองด้วย เขินกันเองก็มี
โอ้ยเขินมากตอนนั้นคือตอนนั้นอยากจะมาว่าคนแถวๆนั้นน่ะคนมองเต็มมากเลย
ไหนปัดกล้องไหนปิด
แต่แน่นี่ก็เราซื้อมาแล้วนะ คุณไข่พร้อมแฉยังว่าทำไมต้องแบบว่าเป็นแบบว่า ทำไมต้องเรียกฉันว่าวาเวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่หวาเวนะทุกคนมันเป็นหว่าเว
อะไรเว วาเว
ชื่อหว่าเวก็คือ
เออแบบ
ชื่อนางคือเวฟใช่ไหมนี่ให้เวฟขึ้นตรงนี้โป๊ะ
ใช่ ใช่
WAVE แล้วทีนี้ตัดตรง
AVE
WA กับ VE ออก มันอ่านว่า หว่าเว
วาเว
แต่ไม่ใช่หวาเวนะ ไม่ใช่หวาเว มันอ่านว่าหว่าเว
มัวมากมัวมากไม่
นี่ ของเวฟ
อืม แซ่บมากน้ำไม่มี
เห็นแก้วน้ำเวฟบ้าง แก้วน้ำเนี้ยมาทุกทริปที่เราไป ถ่ายช็อปแหลกแจกอ้วน คือแบบ ซื้อบ่อยมาก ในฉากในรถตู้อ่ะ ที่กำลังจะจบอ่ะ คุณไข่ชอบอย่างหนึ่งในฉากนี้มากคือแสงรถตู้ตรงเนี้ย สวยมากเลย คุณไข่ชอบอย่างหนึ่งมันทำให้สีผิวคุณไข่แบบ คุณไข่ชอบสีผิวนี้เหมือนกันนะ ดูแบบดูฟอดิ มันดูเหลืองๆ
มีอะไรมาอวด
คุณไข่ตื่นเต้นมากกับมีตัวเองอยู่ในหนังสือเรียนขององค์การนะ ตื่นเต้นมากเพราะแบบตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมี <laughs> ก็เลยแบบอยาก
คือเว็บอยู่ภาษาอังกฤษอยู่ไบลิงกัวใช่ไหมภูมิกับภาษาอังกฤษคือภาษาอังกฤษเยอะกว่าคุณไข่แล้วอย่างหนึ่งอยากจะชมคุณไข่ก็คือคุณไข่เป็นคนที่เรียนเก่งมากเรียนเก่งกว่าเวฟด้วยแล้วทีเนี้ยนางอ่ะเรียนเก่งจนแบบว่าได้รูปตัวเองอ่ะติดบอร์ดแล้วก็ตามหนังสือทั่วๆไปเงี้ยชื่นชมนางมาก
สุดท้ายนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปแรกของคุณไข่สามารถไปดูได้นะในช่องเวฟเนอริซี่ตอนนี้จะ 1,000 วิวแล้วนะคะสำหรับคลิปแรกคลิปนี้ทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบาย
ใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์อย่างเว็บเนี่ยอย่าไปกลัวอย่าไปอายนะทุกคนเราต้องกล้าทำเราทำได้นะทุกคนเราต้องแบบว่าแสดงสปิริตให้แบบดีอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนใครที่อยากเริ่มต้นทำ YouTube ก็ทำเลยนะทุกคน อย่างเว็บเนี่ยเริ่มต้นการด้วยการที่แบบว่าทำ ทำคลิปในโทรศัพท์ตัดในโทรศัพท์ก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยมาตัดในคอมนะทุกคนเนี่ยแหละคือประสบการณ์ของเวฟนะทุกคนก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเริ่มต้นอะไรใหม่ๆถ้าอยากทำแบบเวฟต้องเริ่มต้นแบบนี้อะไรใหม่ๆนะทุกคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เวฟด้วยนะทุกคนใครอยากให้คุณไข่มาอีกเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยนะอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้านะ